พี่แป๊บนึง เอายัง
อันนี้ผมบอกนะครับ5 4 3 2ครับ
แป๊บนึงนะคะโอเค อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนนะคะในการ ดำเนินการนะคะเกี่ยวกับเรื่องการเปิดน้ำเข้าสระนะคะการบริหารจัดการน้ำภายในสระว่ายน้ำนะคะการเปิดปิดน้ำนะคะให้น้ำมีสภาพพร้อมใช้บริการนะคะอันนี้ก็จะเป็น ผู้รับเหมานะคะที่เข้ามาให้ความรู้นะคะโดยที่ให้เจ้าหน้าที่นะคะที่ดูแล สระว่ายน้ำนะคะดำเนินการเปิดตามขั้นตอนนะคะที่เจ้าหน้าที่แจ้งไว้นะคะ เดี๋ยวขอเชิญพี่บอกถึงขั้นตอนที่1จนจบได้เลยค่ะ
อันดับแรกนะครับก็เดินเข้า มาก่อนถ้าเครื่องมันทำงานนะครับวาล์วเนี่ย ดูเครื่องก่อนนะครับ อันนี้ก็คือ magnetic ตัวที่1ก็คือปั๊มตัวที่1 magnetic ตัวที่2ปั๊มตัวที่2อันนี้คือตัวที่3นะครับ ก็คือก่อนที่จะปรับวาล์วแต่ละครั้งก็คือควรจะปิด ก่อนที่จะเดินเครื่องควรจะปิดตู้ไว้ก่อน แล้วก็ไปปรับวาล์วปรับที่วาล์วนะครับอย่างกรณีเราจะดูดตะกอน เราดูดตะกอนก็คือตอนนี้ดูดตะกอนข้างสระ เราต้องมาเปิดที่วาล์วนี้ไว้นะครับก็คือวาล์วดูดตะกอน ส่วนวาล์วสะดือวาล์วอื่นเนี่ยให้ปิดหมดเลยยกเว้นวาล์วสะดือสระ วาล์วหนึ่งนะครับให้เปิดหรี่45ไว้เพื่อป้องกันมัน ดึงน้ำเข้าแรงจนเกินไปนะครับ พอเสร็จเรียบร้อย <coughs> ตำแหน่งของหัว ก็คือวาล์วนี้เป็นวาล์วท่อจ่ายน้ำก็คือห้ามปิด ก็คือหัวจ่ายน้ำพื้นที่ในสระทั้งหมดนะมันจะอยู่ที่ท่อ4นิ้วตัวนี้มิฉะนั้นวาล์วตัวนี้ห้ามปิดลักษณะนี้คือเปิดอยู่นะครับ ส่วนลักษณะอย่างนี้ก็คือปิด นะครับ ส่วนสะดือสระไอเนี้ยน้ำดีเติมสระถ้าน้ำมันไม่แห้งในสระมันไม่แห้งเราก็ควรจะปิดไว้ เปิดในกรณีที่น้ำมันแห้ง ส่วนตัวนี้ก็คือ ไอ้ด้านนี้ก็คือเป็นวาล์วประเภทน้ำเข้าของแต่ละเครื่องส่วนออกจากปั๊มก็คือเป็นน้ำออก ลักษณะของปั๊มและกรองเนี่ย โดยปกติแล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่ตำแหน่งฟิลเตอร์ แต่ละหัวก็คือฟิลเตอร์ ถ้ากรณีเราใช้ไปน้ำมันขุ่นประมาณสัก2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ล้างหนหนึ่ง นะครับเราต้องปรับมาที่ backwash โดยล้างทีละเครื่องก็คือเครื่องอื่น ต้องปรับไว้ที่ตำแหน่ง close เดี๋ยวผม จะสาธิตให้ดูเนาะอันนี้ backwash เนาะ backwash ก็คือเครื่องที่2ก็ต้อง close ไว้ เครื่องที่3ก็ต้อง close ไว้มิฉะนั้นเวลาล้างกรองเนี่ยให้ล้างทีละเครื่อง ให้ล้างทีละเครื่องแล้วก็เปิดวาล์วน้ำทิ้งนะครับ close ตัวนี้ก็ close กรณีจะล้างกรองก็คือมา เปิดดู close แล้วก็กด สตาร์ท ใช้ปั๊มตัวที่3นะครับเพราะว่าปั๊มตัวที่1และที่2มันจะแรงจนเกินไป ไปดูตรงนี้ครับ เนี่ยให้สังเกตดูน้ำนี่นะครับ เนี่ยครับมาดู นี่ครับเราสังเกตดูน้ำ เนี่ยหลอดแก้ว เวลาล้างกรองมันจะมีน้ำมันจะมีขุ่น อันนี้กรณีล้างเราล้างทีละเครื่อง ลักษณะนี้ก็คือถ้าไม่มีถ้าพวกวาล์วพวกท่อไม่มีรอยรั่วนี่ก็คือน้ำมันจะเต็มหน้าปั๊มลักษณะอย่างนี้นะครับ เนี่ยครับ ก็ที่สังเกตดู ว่าน้ำมันเริ่มใสแล้วใช่ไหมครับ ก็คือเดินไปหยุดเครื่องก่อน พอเดินไปหยุดเครื่องใช้ปุ่มสีแดงนะครับคือปุ่ม stop หยุดเครื่อง กลับมานี่
สาม
กลับมานี่มาตำแหน่งที่2 backwash เสร็จแล้ว ก็คือว่ามี rinse นี่ก็คือว่าล้างน้ำสกปรกอีกรอบหนึ่ง ก่อนที่เราจะปรับหัวตัวนี้เขาเรียก multi-port valve นะครับก่อนที่จะปรับหัวนี้ต้องหยุดเครื่องก่อนทุกครั้ง แล้วก็กลับมาเปิดเครื่อง โดยสตาร์ทปุ่มสีเขียว
ตัดเลย
ให้สังเกตน้ำในหลอดแก้วนะครับฟังก์ชันละอยู่ประมาณสักไม่เกิน1 นาที พอน้ำมันใสสะอาดเสร็จเรียบร้อย ประมาณนั้นแล้วก็ปิดครับแล้วก็ปิดเครื่อง ปิดสีแดงเหมือนเดิมนะครับ พอปิดสีแดงเหมือนเดิม แล้วทีเนี้ยโดยปกติแล้วตำแหน่งมันจะอยู่ที่ตำแหน่งฟิลเตอร์ ฟิลเตอร์นี่ก็คือระบบกรองเข้าปกติ แต่ทีนี้เราไม่เอาไว้ที่ฟิลเตอร์เพราะว่าถ้าเราไว้ที่ฟิลเตอร์เวลาเราเดินเครื่องน้ำมันจะเข้าในกรองมิฉะนั้น เรารินเสร็จปุ๊บเรามาที่ตำแหน่ง close เลย แล้วเอาหัวเครื่องที่สองมาตำแหน่ง backwash ก็คือน้ำก็จะไม่เข้าเครื่องนี้แล้วจะคือไปเข้าเครื่องที่สองแทน ทำจนกว่าจะครบ4เครื่อง4เครื่องเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยปรับหัวมาที่ฟิลเตอร์ทั้ง4เครื่องแล้วค่อยเดินเครื่องพร้อมกันทีเดียว ประมาณนั้น ตอนนี้ backwash เสร็จปุ๊บแล้วก็เปิดวาล์วน้ำทิ้งด้วยนะครับแล้วก็สตาร์ท เม็ด กดปุ่มเขียว น้ำก็คือจะไม่เข้าเครื่องนี้แล้วนะครับเพราะว่าเรา close ไปแล้วมันจะเข้าเครื่องนี้แทนเนี่ยครับเนี่ยสังเกตดูว่าน้ำมันจะหมุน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 
นี่หลอดแก้วนะ
ที่หลอดแก้วครับประมาณสัก ฟังก์ชันละประมาณไม่เกิน1 นาที เพราะว่าปั๊ม3ตัวนี่สามารถที่จะ เพราะว่าปั๊ม3ตัวสามารถที่จะทำงานแทนกันได้หมดทุกตัวเลย ไม่ว่าเครื่องตัวใดตัวหนึ่งจะเสีย ก็สามารถทำงานอ้าว พอมันใสเสร็จเรียบร้อยแล้วครับอ้าว เน็ตปิด ปิดตำแหน่งเขียว close เสร็จมาที่ รินก็คือล้างน้ำสะอาดอีกทีนึงเปิด อันนี้ไม่ได้ทำงานครับ จะทำงานก็คือเครื่องนู้น
อ๋อเครื่องนี้
ใช่ครับจะเอาเครื่องเล็กล้าง เสร็จแล้วปิด ปิดเสร็จแล้วปกติมันต้องมาที่ตำแหน่งที่หนึ่งเราไม่ต้องเราเอามาที่โค้ดเลยมาเครื่องที่3ต่อ เครื่องที่3นะครับกรณีล้าง backwash ล้างทีละตัว แล้วก็บิดมาแล้วก็คือกดที่สตาร์ทครับ น้ำมันจะเข้ามาเครื่องนี้แล้ว ดูสังเกตในหลอดแก้วครับ มันอาจจะขุ่นนิดนึงนะ
คือถ้ามันหายขุ่นแล้วคือเราก็ปิด
ประมาณ
กดปิด
ครับผมประมาณฟังก์ชันละประมาณสัก ไม่เกิน1 นาทีแต่ถ้าให้ไอ้นี่หน่อยก็สัก1 นาทีก็ได้แต่ถ้าเปิดน้ำมันก็เปลืองน้ำเยอะแต่เราเอาแค่ว่าเอาพอ ให้รู้ว่าน้ำมันใสประมาณสัก 30-40 วินาทีก็ได้อะไรประมาณนั้นครับ
แล้วล้างนี่คือเราต้องล้างทุกกี่วัน
ก็อยู่ที่ถ้าน้ำใสปกตินะให้อยู่2 สัปดาห์ต่อ1 ครั้งก็คือเดือนละ2 หนแต่ถ้าน้ำขุ่นกรณีน้ำขุ่นน้ำเขียวน่ะไม่ต้องรอถึง2 สัปดาห์สามารถที่ว่าถ้าน้ำในสระมันใสสามารถที่จะ backwash ล้างออกได้เลยประมาณนั้น ไม่ต้องรอถึง2 สัปดาห์นะครับกรณีน้ำขุ่นน้ำมีปัญหาอ่ะปิดก่อนครับ ปิดเสร็จแล้วก็กลับมาที่เก่าอ่ะ ริน รินเสร็จแล้วก็สตาร์ทครับ
น้ำไม่ได้ไปนู่นเดิม
ตัวไหนครับ
น้ำต้องไปที่ตัวแรกใช่ไหม
ใช้ตัวแรกตัวเดียวครับในกรณีล้างกองเพราะว่ามันตัวนี้น้ำมันจะแรงไปเพราะว่าตัวปั๊มตัวที่1มันขนาด3แรงม้าครับแต่ตัวนี้มัน 5.5 แรงม้า ซึ่งน้ำมันจะแรงไป ถ้าเป็นตัวนี้มันต้องล้างสองถังกรองพร้อมกัน โอเคปิด ปิดเสร็จแล้วก็กลับมาที่โค้ดเหมือนเก่า ตัวสุดท้ายคราวนี้ ป๋ากระเป๋า ตัวเล็กลุกก่อน
ผมไม่เอาอยากใส่นี้
ฮะ
ผูกไว้หนู
ไม่จะให้เปิดไหมครับ ถ้าจะเปิดนะ เดี๋ยวน้ำจะล้นนะคราวนี้ลักษณะ backwash มันจะเป็นยังไง
เหรออ๋อนี่น้ำจะล้นเหรอ
น้ำจะล้นครับเพราะว่าผมไม่ได้ปิดฝานี่ไว้กรณี
รีวิวว่าให้ดู
backwash น่ะน้ำมันจะดันจากข้างล่างขึ้น เนาะอ้าวโอเคอ้าวสตาร์ทเลย น้ำจะล้นนะ รอแป๊บหนึ่งแล้วน้ำสกปรกมันจะมายังไง นี่แหละ เนี่ย เวลา backwash เนี่ยน้ำมันจะทะลวงจากข้างล่างขึ้นแต่ถ้าเราปรับหัวมาที่ฟิลเตอร์ปุ๊บน้ำมันจะออกจากหัวนี้เพื่อที่จะลงข้างล่างไอตัวก้านกรองข้างล่างจะเป็นตัวดูด เนี่ยลักษณะคือ backwash จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย
นี่คือทั้งสามลูกมันมาออกนี่หมดเลยป่ะครับ
ไม่ใช่ครับ
หรือเฉพาะ
ก็คือว่าผมทำให้ดูเป็นแต่ละตัวว่าหน้าที่ของมันทำอย่างนี้โดยปกติแล้วก็คือตัวนี้มันจะปิดฝาไว้อยู่ก็คือมันไม่มีทางออกมันก็จะออกท่อน้ำทิ้ง
อ๋อออกก็ทิ้ง
ถูกต้องครับ มิฉะนั้นเราล้างเทเลยเอาปิด
คือให้ดูว่า
ให้ดูว่ามัน backwash มันเป็นยังไง
น้ำที่สกปรกมันจะล้นออกมาอย่างเงี้ย
แต่ตัวนี้ก็คือว่าถ้าเราปรับมาที่ ลินก็คือน้ำจะขึ้นข้างบนนะคะเนี้ยมันจะไปล้างน้ำสกปรกเนี้ยไล่ออกไป อ่ะ เปิด นะเห็นไหม มันจะสกปรกก็คือ เนี่ย มันจะเต็มมันจะสกเพราะถ้าเราปิดนี่ปุ๊บ มันจะไปไล่ไอ้ความสกปรกอยู่ในทางอยู่ในเรา backwash เมื่อกี้เนี่ยก็คือมันจะไปไล่ออกก็คือออกเข้าน้ำทิ้งมันจะออกมาปิด แล้วเราก็คือล้างเสร็จเบ็ดเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ปิดเครื่องก่อนทุกอย่างต้องมาที่ filter filter นี่ก็คือ1 2 3 4ต้องเข้าฟิลเตอร์ให้หมด แล้วมันจะเข้าขบวนการกรองแล้วคราวนี้ ประมาณนั้น
Backwash ก็พาออกแค่นี้ก่อนไม่ต้องยังไม่ต้องปรับไปเดินเข้าข้างในเนี่ย
เนี่ย
ขอให้ถูกครับ ทีนี้ก่อนทำงานมันก็จะดู กัน
ส่วนถ้าสมมติว่าเครื่องส่วนสมมติว่า3กองนี้สมมติว่า3กองนี้มันใช้ได้ปกติก็คือกองนี้มันจะมีปัญหาใช่ไหมครับกองนี้สมมติว่ามันมีปัญหาปุ๊บ เราสามารถที่จะโค้ดแล้วก็ปิดวาล์วไปซัก ให้มันวิ่งเข้าแค่3กองพอถ้าสมมติว่ากองใดกองหนึ่งมีปัญหาสามารถที่จะบล็อกเป็นตัวต่อตัวได้เลย
ปัญหาที่จะเกิดนี่คือมันจะมีปัญหาจากอะไรบ้างครับที่มันจะเกิดปัญหา
หมายถึงว่าเกิดจากปัญหาก็คือว่าหนึ่ง ปัญหาที่จะเกิดก็คือหนึ่งกองชำรุด multiport valve มันรั่วมันซึม
อืม
มันซึ่งสามารถที่ว่า เวลาทำงานแล้วก็คือประสิทธิภาพการกรองไม่ค่อยมีประสิทธิภาพ
และที่มันเกิดปัญหาที่ว่าแรงดูดตะกอนมันน้อยลงไหมต้องซ่อมยังไง
น้อยลงใช่ไหมครับถ้าแรงดูดตะกอนน้อยลงนะมันต้องไปดูที่ว่าหนึ่ง ท่อดูดตะกอนตันหรือเปล่า สองก็คือว่าเวลาเราดูดตะกอนนั้นเราเปิดวาล์วหมดปุ๊บแต่เราเอาหัวดูดอะ ไปใส่รูเดียวโดยไม่แบ่งน้ำจากท่ออื่นไปช่วยมันก็เป็นไปได้ครับผมเป็นไปได้หมดเนี่ย
แต่ตอนนี้ซ่อมแล้วดูดแรงแล้ว
ต้องรอให้น้ำเต็มก่อนครับเดี๋ยวผมเทสให้ดู เพราะว่ารอน้ำเต็มสระก่อน
เข้าสระอยู่
แต่ว่าอ้าวอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเครื่องนี้มันมีปัญหาไงครับก็คือว่าฝามันยังไม่ปิดยังไม่เรียบร้อยใช่ไหมครับ
ค่ะนิ้ว
เราสามารถที่จะบล็อกมันไว้เลยบล็อกวาล์วไว้เลยก็คือน้ำเข้ามันจะเข้าท่อนี้เราปิดไม่ให้มันเข้าซะแล้วออกมันออกรูนี้ไม่ให้มันออกแล้ว multiport valve ปิดไว้ที่ตำแหน่ง close เสร็จสามารถที่จะเดินเครื่องได้เลย3ตัวทำงานได้ปกติ
โอเค ลัง
ดันน้ำเข้า
สามตัวก็คือทำงานได้ปกติก็คือตัวนี้ที่ว่ามันมีปัญหาสามารถที่จะซ่อมได้เลย ประมาณนั้นครับผม หรือว่าให้ผม test เครื่องใหญ่ดูไหมมันจะได้เข้าสามกองไปเลย อันนี้ก็คือเครื่องเล็กนะครับ เดี๋ยวผมจะ test เครื่องใหญ่ให้เนาะเครื่องนี้นะครับเครื่องที่สองนะ ว่ามันทำงานได้จริงไหม
แป๊บนึงนะ
ถ่ายจากนั้นเข้ากอง น้ำเข้ากอง กองน้ำรั่ว
เนี่ย แต่เครื่องนี้มันเดินไม่ได้เพราะว่ามันมีการชำรุดอยู่ เพราะว่าโอลิงฝาปั๊มมันเกิดการฉีกขาดแล้วก็ที่เป็นข้อซีลมันชำรุดอยู่ก็คือเปิดน้ำก็รั่วยังไงก็น้ำก็ไม่เต็มกองเพราะฉะนั้นก็ต้องแก้ไขตัวนี้ก่อน
แล้วเราไม่ได้เข้า
เพิ่งเปิด เขาเพิ่งเปิด ตอนแรกมันอันนั้น
เนี่ยครับลักษณะ เนี่ยลักษณะน้ำนะถ้ามันดูดเต็มมันจะเป็นลักษณะนี้ก็คือตอนนี้ ก็คือเข้า3กองเลย กองเนี่ยเข้า3ตัวเลยนะครับ กองเข้า3ตัวก็ต้องดูที่ pressure pressure มันขึ้นทุกถัง pressure ขึ้นทุกถังเลย ส่วนตัวนั้นตัวที่ว่าตัวลูกเก่ามันไม่มี pressure ขึ้น ก็แสดงว่า มันเป็นรุ่นเก่าว่าเดี๋ยวผมจะทำการปิดฝาไว้ ว่าหน้าที่ของมัน backwash เวลา backwash น่ะก็คือว่า เวลามันเข้าเวลาเครื่องมันทำงานมันจะเข้าทั้ง4ลูกเลยพร้อมกันเวลาล้างก็คือล้างให้หมดทั้ง4ลูก ถ้าล้างแล้วต้องเอาตัวนั้นล้างไปด้วย ก็คือมัน อันนี้ก็คือเดินผ่านกองปั๊มปกติ
เข็ม เข็มต้องขึ้นประมาณไหนอะหรือว่าไม่เกี่ยว
ถ้าเข็มใช่ไหมครับถ้ากรณีมันตันมากๆถ้าโดยปกติแล้วจะขึ้นไม่เกินเนี้ยจะขึ้นไม่เกิน10 บาร์ แต่ถ้าขึ้นมากกว่านั้นน่ะ ก็คือกองเนี่ยเริ่มมีปัญหามันจะเริ่มตันแต่เราไม่ต้องรอให้มันถึงขนาดนั้นถ้าเราล้าง2 อาทิตย์เราล้างหนหนึ่งนะครับ pressure มันจะไม่ขึ้นสูง มันก็คือจะอยู่ระดับไม่เกิน10เนี่ยครับมาใกล้ๆผมก็ได้ มันจะมีเลข10อยู่ นี่มันจะมีเลข5เลข10ใช่ไหมครับ ถ้ากรณีมันตันมากๆมันจะขึ้นมันจะถ้าแดงเนี่ยถือว่าอาการหนักสุดแล้ว pressure ถ้ากองมันตันเยอะๆเนี่ยมันจะขึ้น ค่อยๆค่อยๆกระดิกขึ้น ประมาณนั้น แต่ปั๊มตัวนี้ถ้าสมมติว่าเราจะหยุดปั๊มตัวนี้เดินตัวนั้นก็สามารถกระทำได้แต่ว่ามันจะรั่วแค่นั้นเอง ปั๊มเนี่ยให้เดินทีละตัวนะครับต้องสลับกันเดิน ก็คือว่าถ้าเดินตัวนี้ให้หยุดตัวนู้น เพราะว่าบางทีท่อดูดน้ำมันมาก็คือว่าท่อมันเล็กมันดูดน้ำมาไม่พอ ถ้า2ตัวเนี่ยปั๊ม 5.5 เนี่ยมันจะเป็นอยู่ 11 แรงม้าเลย ซึ่งมันแรงไปนะครับอย่างกรณีตัวนี้เราหยุดอันนี้ก็คือเครื่องนับก็คือ1 2 3นับไล่กันไปเลยนะครับ1 2 3หยุดพอหยุดปุ๊บเดี๋ยวผมจะเทสเครื่องนี้ให้ดู ส่วนวาล์วตัวนี้ห้ามปิดเปิดไว้ตลอด จะปิดวาล์ว2ตัวนี้ ก็ ต่อเมื่อ ปั๊มมันชำรุดพวกนี้มันซึมมันอะไรเนี่ยปิดในกรณีซ่อมแซมประมาณนั้น เนี่ยชัดเจนเลยลมเข้า
แล้วถ้าซ่อมไอ้ชุดเนี้ยประมาณเท่าไหร่
ผมแจ้งผอ.ไปแล้วครับ10,000 กว่าบาทครับ
อืม อืม
ตกคนกิน
ตกตกตก
อากาศ จะได้รู้นะว่ามันรั่วตรงไหน
มันดูดได้มันก็ไม่เต็มเพราะว่ามันมีอากาศเข้า
น้ำมันก็ขึ้นในตัวกรองที่มันเห็น
เนี่ย รั่วยันฝา
อืม
อ่าอ่า
รั่วยัน ถ้ามันมีปัญหาอย่างเงี้ยก็คือเราสามารถที่จะ
ปิดเลย
ปิดไว้เพื่อรอซ่อมแซม ส่วนตอนนั้นก็ช่างมันเพราะเวลาเราซ่อมเราก็ถอดนี่ถอดนี่น้ำก็ไม่เข้าตัวอื่นก็เดินได้ปกติ
ไม่จริงๆวันนี้ช่างซ่อมให้ก็จบแล้วนะ นะ
ต้องสั่งของครับ
อืม
ต้องสั่งของที่กรุงเทพรอของอีก2 วันเพราะว่าของพวกนี้มันจะไม่ค่อยสต็อกมันต้องสั่ง
2 วันเนี่ย ติดสงกรานต์1 อาทิตย์
ก็ต้องหลัง
ไหนๆช่างทำแล้วก็ทำให้มันสมบูรณ์ไปเลยนะ
ถ้าอนุมัติมาปุ๊บช่างก็รับ
ถ้าทางนี้อนุมัติมาก็ไม่ยากนะครับผมโทรนู่น
มานี่พี่ได้ยะ
อันนี้
โอเคตรงนี้ยังไงครับจบแล้ว
ครับก็มีอยู่แค่นี้ส่วนวาล์วน้ำแท้งอย่างกรณีเราอยากจะให้น้ำมันล้นสระก็คือ
โอเค
เราปิดไว้หมดเลย วาล์ว4ตัวเล็กนี่ปิดไว้หมดเลย ก็คือเปิดท่อแท้งมันจะดูดน้ำแท้งเข้ามาผ่านระบบการกรอง แล้วไปอัดขึ้นสระพอขึ้นสระปุ๊บมันก็จะล้นจากสระมันก็จะไปอยู่ในแท้งอีกเหมือนเก่าประมาณนั้น ก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรครับแต่วาล์วนี้ห้ามปิดโดยเด็ดขาดเพราะว่ามันเป็นวาล์วท่อจ่ายน้ำในสระ ประมาณนั้นอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรครับ
เรียบร้อย
อันนั้นคือก่อนเดินเครื่องทำงานก็ต้องดูวาล์วตัวใหญ่
ต้องดูวาล์วก่อนครับต้องเช็ควาล์วให้หมดว่าเราจะสมมติว่า